กราบสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวนะครับผมอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่นะครับผมในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนต์อะไรไปไม่ได้เลยนะครับผมนอกจากอีเวนต์ของจี้นะครับผมและในวันนี้ GM สุดแสนจะใจดีนะครับผมจัดจี้ใหม่มาให้เราถึง2จี้ด้วยกันซึ่งเป็นจี้อีเวนต์1จี้แล้วก็เป็นจี้ที่ได้จากการแจกฟรีในภารกิจอีก1จี้นะครับผมเราไปเริ่มกันที่จี้อีเวนต์กันก่อนเลยดีกว่าสำหรับจี้ที่มีชื่อว่า ตะเกียงเวทนางฟ้า ความสามารถนะครับผมเมื่อเริ่มต้น turn แรกของฉันเนาะเลือกการ์ดเวทนางฟ้า1ใบนะครับผมในแต่ละใบก็จะมีความสามารถแตกต่างกันดังนี้ ความสามารถแรกนะครับผมก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามทำการแจ้งเตือน victory มีโอกาส 95% นะครับผมขังกรงฝ่ายตรงข้ามทั้งหมด 2 ครั้งด้วยกันเลยเหรอเฮ้ยเยอะขึ้น แล้วอย่างหลังนะครับผมมันจะเหมือนกันหมดเลยเนาะก็คือการตกลงมาบนเมืองของเรานะครับผมมีโอกาส 65% ลดค่ามาทางเมืองคุณแล้วก็เพิ่มค่ามาทางเมืองทั้งหมดคูณ 248 นะครับผม อ๋อก็จะเป็นจี้สายลมใช่ไหมล่ะความสามารถของการ์ดใบที่2นะครับผมก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกไปยังแลนด์มาร์คของฉันมีโอกาส 55% นะครับผมที่ใช้เอฟเฟกต์ผลกระทบก็คือเอฟเฟกต์สลาย จำนวนไอเทมจำกัดนะครับผม แค่นี้เลยไม่มีอะไร ความสามารถสุดท้ายนะครับผมของการ์ดใบที่3นะก็คือเมื่อทอยลูกเต๋าผ่านพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส 80% ที่จะทำลายอาคารหรือว่าทำลายพื้นที่ป้ายสีนะครับผม แต่ ตัวละครใหม่ล่าสุดก็คือน้อง เสือดำ มันดึงสีออกนี่นะมันทำลายสีมันไม่ใช่ป้ายสีเราก็ไม่สามารถ ทำลายเมืองที่โดนดึงสีออกไปแล้วได้อยู่ดี ซึ่ง เอามาทำไมเหรอ สำหรับความสามารถนี้ นั่นแหละสินะอะแต่อย่างอื่นอาจจะดีก็ได้ครับผมก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้างแลนด์มาร์คมีโอกาส 50% ยิงระเบิดตามใจชอบ ใจเย็นๆมันก็กันน้องได้อยู่เพราะว่าน้องเสือดำมันชอบก่อสร้างแลนด์มาร์คใช่ไหมแล้วก็ผุดแลนด์มาร์คซะแล้วเขาก็ดึงสีออกแล้วเขาก็ไปตกหรือว่าเขาก็ทอย2รอบปุ๊บปุ๊บสีมันก็เปลี่ยนไปของเขาซะแล้ว ช่างน่าสงสารสำหรับสายกันวิกนะครับผม กันน้องเสือดำไม่ได้ น่าเศร้า ส่วนนี้ก็จะเป็น Limited Edition นะครับผมเปลี่ยนจากสีเงินเป็นสี ดำแต่ลุงขอชมพื้นหลังหน่อยพื้นหลังสวยมาก แต่สีดำไม่สวยเลยนะครับผมจบการรีวิวจี้ใหม่เพียงเท่านี้ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นจี้ใหม่ที่ได้จากการแจกฟรีจากการทำภารกิจนะครับผมก็คือคทาเวทนางฟ้าความสามารถนะครับผมเมื่อตกพื้นที่ของฉันเพิ่มความบันทางคูณ2 100%แล้วก็มีโอกาส 50% เคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ของฉันนะครับผมเมื่อตกฝ่ายตรงข้ามเนาะมีโอกาส 70% ที่จะจ่ายค่าบันทางคูณแบบฟิก4เท่านะครับผมน่าจะอ่านผิดก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามทำการตกนะครับผม ก็จะเป็นจี้เมืองแพงๆนั่นแหละ เอามาให้สายลมเหรอ นี่เธอจะขุนสายลมให้กลายเป็นอันดับหนึ่งของเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยตอนนี้ใช่ไหม ซึ่งมันทำไม่ได้นะครับผมโดนดึงสีออกก็ตายแล้วเนาะวิธีการหานะครับผมเราสามารถหาได้ยากๆนะครับผมจากการที่เราน่าจะต้องสะสมนางฟ้าล้มละลายฮะบอกแล้วไงเป็นสายลมนางฟ้าล้มละลายนะครับผมทั้งหมด4ตัวเนาะซึ่งนางฟ้าล้มละลายนะครับผมก็จะเอามาจากการที่เรานั้นจะต้องสะสมวัตถุดิบลึกลับ A นะครับผมนี่เขาคิดไม่ออกแล้วใช่ไหม ใส่อะไรเอ่ยมาอย่างนี้เลยเหรอ แล้วก็ A บวกสมุนนางฟ้านะครับผมทั้งหมดอีก2อันเนาะ3 2ก็เท่าไหร่หา4ก็หา A บวกทั้งหมด4 3 12แล้วหา A ทั้งหมด12หา A บวกทั้งหมด8ก็ถือว่าเป็นปกตินะครับผมสำหรับการหาอีเวนต์จี้แต่ที่ที่เราให้หานั้นมันไม่ค่อยปกติเท่าไหร่เพราะว่ามันค่อนข้างอ่อนแอนิดนึงนะครับผม ชิ้นอื่นก็มีปืนกักขังหลุมดำหมอ อุ้ยรองเท้ากักขังยูนิคอร์นนี่ดีมากเลยนะ แบบโคตรดี ต้องหาแล้วไหมล่ะ เขาเก็บไปพิจารณาก่อนนะครับผมแทมโบรีนของโดนก๊อปปี้อันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยมีใครเห็นหมัดปืนเสียงจื้อนี่ก็ไม่ค่อยมีใครเห็นนะครับผมโล่พิทักษ์ราชาผู้ถูกในประเทศนี่ก็เห็นบ่อยๆนะครับผมเป็นที่ที่น่ารำคาญด้วยเพราะว่าป้ายสีไม่เคยติดเลยถ้าเกิดว่าใส่โล่นี้นะที่ดีที่สุดนะครับผมก็จะประกอบไปด้วย 3G ข้างล่างอันสุดท้ายซึ่งลุงยังไม่มีเลยหรอเฮ้ยน่าเปิดหานะเนี่ยเก็บไว้ในคอลเลกชันเฉยๆนะผมไม่ได้เปิดหาเอามาเล่น ข้างบนมันก็ไม่ได้ดีเดอะไรนะผม สรุปก็คืออย่าเอา1มาแลกถ้าเกิดว่ายังไม่วันสุดท้ายของอีเวนต์นะครับผมแบบจนตัวจริงๆแล้วเนี่ยเอ้ยหาไม่ได้แล้วอีก1อันนะครับผมมีแค่3อันก็ค่อยเอามาแลกเนาะ ยังไงก็ทำให้สุดก่อนนะครับผมเพราะว่าจี้ข้างบนมันก็ดีกว่าจี้ในกล่องนะครับเวอร์ชัน Edition นะครับผมก็ต้องเติมเนาะปีกนะครับผมให้เขา เติมปีกสีขาว จะได้สีดำปะ แปลกอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมปล่อยผ่านได้ ส่วนอีเวนต์รวบรวมนะครับผมเราต้องรวบรวม ruby สีแดงเนาะ rune dark นะครับผมแล้วก็ rune สีเขียวอันสุดท้ายเป็น rune สีเหลืองนะครับผมอย่างละ1อันเพื่อที่จะเอามาแลกเป็นคทาเวทนางฟ้าซึ่ง rune แต่ละอันนะครับผมเราก็ต้องทำจากภารกิจ ตรงนี้ นี่ไงวันแรกก็ login ได้เลยนะครับผมวันที่2ก็ login วันที่3ก็ log out แค่ login เฉยๆกันเหรอ สมกับเป็นจี้แจกฟรีจริงก่อนที่เขาทำการแจกมาเยอะขนาดนี้นะครับผมในวัน ไม่วันพุธก็วันพฤหัสเนี่ยแหละอ๋อลุงก็ดูอีเวนต์สิครับผมว่าหมดวันไหน มันจะเป็นวันที่ map ใหม่มานะครับผมแต่เขาไม่มี spoil มาเลยนะ อีเวนต์โบนัส ไม่ใช่เอ้ยมีออฟฟิศด้วยแต่ต้องเติมก่อนนะถึงจะได้ออฟฟิศนะครับผม หลอกเอาเงินดีจังเลย อีเวนต์ถึงวันที่ 22 นะครับผมซึ่งวันที่ 22 นั้นเป็นวัน พฤหัสนะครับผมวันพฤหัสก็จะมี map ใหม่เข้ามาเนาะก็รอดูกันนะครับผมว่า map นั้นเป็น map อะไร ซึ่งเขาก็ได้ทำการ spoil ไว้ในตรงนี้แล้วนะครับผม ไม่คุ้นเลยอะ <laughs> ดูเคยเล่นเซิร์ฟเก่าป่ะเนี่ย ทำไมไม่คุ้นเลยครับผม แต่ว่าไม่คุ้นนะครับผมก็ รอติดตามชมกันวันนั้นนั่นแหละเนาะอย่าลืมกดรับด้วยนะครับผมจะได้เอามาแลกเป็นแพ็กสุ่มเขาดาวเนาะ3ตัวสุดท้ายได้แน่นอนนะครับผมไอรีนก็ไม่ได้แย่นะครับผมถ้าเกิดว่าเรามี น้อง monster อะไรสักหนึ่งตัวเพื่อที่ทำการวนเพื่อวิกแถวแรกนะครับผม ระวังเมืองผุดด้วยเนาะ โอเคตามนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าก่อนทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผมส่วนตัวละครตัวไหนที่จะมา ใน map ใหม่นั้นก็ขอพรให้เป็นน้องเดทก่อนกันแล้วกันเนาะ เพียง